คาเฟ่น่านั่ง3แห่งในญาจางเวียดนามใต้
ถึงแล้วครับ Jungle Cafe คาเฟ่ชื่อดังของเวียดนามนะครับ ที่จริงผมนึกว่าใหญ่ ที่จริงก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเขา ตกแต่งดี ก็ เรียกว่าไอเดียเก๋ ทำให้มี คนมากินกาแฟกันอยู่เรื่อยๆ ถือเป็น ร้านกาแฟที่อยู่ใน record ว่านักท่องเที่ยวเวลามาถึงญาจางแล้ว ต้องแวะมาครับ ร้านนี้มี2ชั้นนะครับ ตกแต่งด้วยบรรยากาศมีต้นไม้มากมาย นี่คือชั้นล่างนะครับ ในห้องแอร์ด้วย ด้านหน้าร้านก็สำหรับคนที่ชอบอากาศโปร่งๆครับ เรากำลังเดินขึ้นไปที่ชั้น2ครับ ผมเลือกไปนั่งที่ชั้น2 ซึ่งก็มีทั้งห้องแอร์แล้วก็โต๊ะนั่งด้านนอกสำหรับคนที่ชอบรับลมธรรมชาติ จะสังเกตได้เลยว่ามองไปทางไหนก็จะมีต้นไม้หลายๆแบบ เหมือนเป็นพื้นที่สีเขียวเฉพาะตึกตรงนี้นะครับ เครื่องดื่มมาแล้วครับ มาที่นี่ก็ต้องกินแบบเคียวๆนะครับ ก็เป็นเลมอนครับ แล้วก็ไอติมด้วยครับ
แห่งที่2อันคาเฟ่ ร้านนี้ก็มี2ชั้นเช่นกันครับ ถ้าเป็นห้องแอร์จะอยู่ชั้นล่าง ส่วนที่เหลือก็จะเป็น outdoor ทั้งหมด บริเวณที่เป็น outdoor เขาก็จะทำเป็นลักษณะที่ใกล้ลำธารนะครับ มีเสียงน้ำไหลอยู่ตลอดเวลา ฟังแล้วชื่นใจดีครับ
Ý là lúc này bạn cũng có đó, nhưng mà tùy cái bữa gạch nhiều không gạch đâu. Ngày hôm nay nhiều cái gạch đó, sống gạch
หอมอร่อยครับ นี่คือมอคค่าครับ ทั้งถาดแล้วก็ ซอง เขียน สัญลักษณ์แอนคาเฟ่ ร้านนี้ก็ดีครับ ผมว่าร้านนี้ผมชอบ พอๆกับร้านเมื่อกี้ครับ Jungle เอาเป็นว่าดีทั้งคู่ อยู่ไม่ไกลกันนะครับ ผมเดินมาจาก Jungle ก็ประมาณสัก500 เมตรก็ถึงละ เดินสบายๆครับ ผมใช้เวลาที่นี่นะครับกับกาแฟแก้วเดียว 1 ชั่วโมงนิดๆบรรยากาศมันดีจริงๆครับ นั่งในห้องแอร์ก็เย็นสบายประดับประดาไปด้วย งานศิลปะเล็กๆน้อยๆทั้งหลายแต่มาประกอบกันแล้วเนี่ยน่าดูมากส่วนด้านนอกเนี่ยครับเขาก็จะทำเป็นน้ำไหล ฟังแล้วชุ่มชื่นใจอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
คาเฟ่แห่งที่ 3 คาทินัท คาเฟ่นี้ถือว่าใหญ่เลยนะครับ มีหลายสาขาในเวียดนาม ที่นี่น่าจะเพิ่งเปิดใหม่ มีคนมาเยอะแยะโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
โอ้โหร้านนี้คนแน่นมากๆวันก่อนผ่านมากลางคืนก็แน่นแล้วนะครับ วันนี้กลางวันยังแน่นอยู่ คงเป็นร้านยอดนิยมนะฮะ เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นไงมั่ง อะโวคาโดครับ อะโวคาโดกับมะพร้าว หอมจริง นี่น่าใครก็สั่ง
guidetee journey เจอร้านกาแฟดีต้องแนะนำ